หนึ่งเท่าครับกองทัพเรือแอลบาเน่เสิร์ฟ
ดี กองทัพเรือได้แต้ม กองทัพเรือได้แต้ม
สามหนึ่ง
การท่าเรือได้แต้ม การท่าเรือได้แต้ม
สโล
ดี กองทัพเรือได้แต้ม
หกเท่าครับ
ออก การท่าเรือได้แต้ม
สนามที่สี่ต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อสี่คนรุ่นอายุสิบสองปีชาย
กองทัพเรือได้แต้ม
กัปตันทีมโรงเรียนวัดสองจานลินผิว
แปดเจ็ด
หมายเลขสิบเอ็ดณดนัยมาลีคล้ายผู้เล่นสำรองหมายเลขหกพิสุทธิ์พ่วงทิพย์และหมายเลขสิบสี่พนมเดชเรือนคำ ผู้จัดการทีมอาจารย์นิติไกรคำมาผู้ฝึกสอนอาจารย์ประจักษ์วงศา
กองทัพเรือได้แต้ม
กรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย
ดี
ผู้ตัดสินนายโมฮัมหมัดราเมฮูเซงบาราแฮ
การท่าเรือได้แต้ม
ผู้ช่วยผู้ตัดสิน
ไปปลูกฝังกันอย่างนั้นอีก
ออก
ผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนและนักกีฬาทั้งสองทีมค่ะ
สิบสอง การท่าเรือได้แต้ม
กรมณีวงศ์
สิบสิบสี่
ผู้ตัดสินกำกับเส้นนายพิรฤทธิ์ยะคำไปนายอักษรชัยชนะ
การท่าเรือได้แต้มสิบห้าสิบเกม
ทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
มาดูเซตที่สองของทีมกองทัพเรือครับ
ออกครับ การท่าเรือได้แต้ม กองทัพเรือได้แต้ม
ผู้ตัดสินกำกับเส้นนายสันติภูสิงห์เ
กอง
ใช่
กองทัพเรือได้แต้ม
ห้าต่อเจ็ด
แล้วตกพื้นครับ การท่าเรือได้แต้ม กองทัพเรือได้แต้ม การท่าเรือได้แต้ม การท่าเรือได้แต้ม
สิบสองสิบเอ็ด
กองทัพเรือได้แต้ม กองทัพเรือได้แต้ม
สิบสี่สิบเอ็ด
การท่าเรือได้แต้ม กองทัพเรือได้แต้มสิบห้าสิบเอ็มเปลี่ยนแดนครับ
มาดูเซตที่สามครับโอ้โหออก
ออก การท่าเรือได้แต้ม
สองต่อหนึ่งครับการท่าเรือเสิร์ฟ กี่เปิดดี โอ้โหส่ง
การท่าเรือได้แต้ม
หนึ่งต่อสาม
การท่าเรือได้แต้ม
สี่หนึ่ง
การท่าเรือได้แต้ม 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 การท่าเรือได้แต้ม
โอ้โหเตะอีก <laughs>
การท่าเรือได้แต้มสิบสาม กีฬาเปลี่ยนแดนครับ ครับเชิญ